ในโลกที่เต็มไปด้วยคำสอน มีเพียงไม่กี่คำที่สอนให้มนุษย์ไม่หลงคำสอนนั้น พระพุทธองค์ตรัสเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อคนที่ยังไม่เห็น แต่เพื่อผู้ที่เริ่มเห็นแล้ว และกำลังจะหยุดเดิน เพราะเข้าใจผิดว่าตนถึงแล้ว ในยามเช้าตรู่ หมอกบางลอยต่ำเหนือผืนดิน ป่าเงียบสงบ จนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตนเอง พระพุทธองค์ประทับนิ่งอยู่ใต้ร่มไม้ มิได้ตรัสกับใครเป็นพิเศษ แต่เหมือนตรัสกับใจของผู้ฟังทุกคน แล้วพระองค์ตรัสว่า การเห็นทางไม่ใช่การถึงทาง และการรู้ไม่ใช่การหลุดพ้น มีชายผู้หนึ่ง ผู้เคยแสวงหาความจริงมาเนิ่นนาน เขาศึกษาธรรมะ เข้าใจคำสอน และภาวนาจนจิตสงบ วันหนึ่ง เขาเห็นความไม่เที่ยง เห็นความว่าง เห็นว่าตัวตนเป็นเพียงความคิดที่เกิดแล้วดับ เขายิ้มและพูดกับตนเองว่า เรารู้แล้ว แต่เมื่อกลับสู่ชีวิตเดิม เขายังเจ็บเมื่อถูกตำหนิ ยังโกรธเมื่อไม่ได้ดังใจ ยังหวั่นไหวเมื่อสูญเสีย เขาจึงเริ่มสงสัยว่า หรือสิ่งที่เห็นนั้นเป็นเพียงความเข้าใจ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงจริง พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้เห็นทางแล้ว หากหยุดเดิน ย่อมยังยืนอยู่ที่เดิม ความเข้าใจเปรียบเหมือนแผนที่ แต่การเดินคือการใช้แผนที่นั้นในชีวิตจริง มนุษย์จำนวนมากถือแผนที่ไว้ในมือ พูดถึงเส้นทางอย่างคล่องแคล่ว แต่ไม่เคยก้าวเท้าออกเดิน การตื่นรู้ไม่ใช่วันที่ทุกข์หายไป แต่คือวันที่ใจไม่หลงเข้าไปเป็นทุกข์นั้น ผู้ตื่นรู้ยังมีอารมณ์ ยังมีความคิด แต่เขาไม่เรียกสิ่งเหล่านั้นว่าตัวฉัน เขาเห็นความโกรธ แต่ไม่พูดว่า ฉันเป็นคนโกรธ เขาเห็นความเศร้า แต่ไม่บอกตนเองว่า ฉันล้มเหลว เขาเพียงรู้ว่า สิ่งหนึ่งกำลังเกิด และสิ่งนั้นกำลังดับ การเดินหลังการเห็นทางจึงเป็นการเดินที่ละเอียด ไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการเห็นตามจริงโดยไม่ผลักและไม่ดึง ผู้ที่เดินจริงจะไม่เร่ง และไม่อวดว่าเดินเก่ง เพราะเขารู้ว่าทางยังอีกยาว ในโลกที่วุ่นวาย ผู้ที่เห็นทางแล้วมิได้หนีโลก แต่ดำรงอยู่ในโลกโดยไม่ถูกโลกครอบงำ เขาทำหน้าที่โดยไม่เอาผลมาผูกใจ เขาพูดโดยไม่ต้องปกป้องตัวตน เขาฟังโดยไม่ต้องชนะใคร พระพุทธองค์สรุปว่า ผู้ที่เห็นทางแล้ว หน้าที่ที่แท้จริงคือการเดิน อย่างซื่อสัตย์ต่อความจริงในทุกลมหายใจ การตื่นรู้ไม่ใช่จุดสมของการเดินทาง แต่คือการเริ่มเดินโดยไม่หลงทางอีกต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับผมตาหยี กฎแห่งวิญญาณ spiritlawz ช่องทนายวิญญาณ สวัสดีจ้า